แม่เก็บมือเดียวนะอ่าได้แบบนี้ ขึ้นมายืนบนสะพานแล้วเนาะด้านหลังก็มีโคราบี้ที่ปลูกด้วยน้ำเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บไปตำส้มตำกันนะอันนี้ก็ยังเป็นนางรมเทาเนาะน้องยังมีความเต่งตึงอยู่นะคะยัดใส่กระด้งไม่หมดเนาะเพื่อนอ่าเดี๋ยวเราไปเตรียมแป้งแล้วก็ลงทอดเมนูเห็ดทอดกรอบกันเลยค่ะเพื่อนลองทำดูสูตรนี้คือสูตรแป้งบางกรอบแล้วแบบอร่อยมากโอ้ อืมวันนี้จะมากินคู่กับส้มตำฟักแม้วถ้าอ่อนๆจะอร่อยมากแล้วก็กินเป็นเอ่อผักเคียงก็ได้ อืม
สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโพนิกับแม่วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บผักที่ปลูกด้วยน้ำในช่วงนี้มีอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ
วันนี้แม่ก็คือจะมาเก็บแค่สามลูกเนาะเอาไปตำส้มตำฟักแม้วนั่นเองอ่ามาดูกันว่าฟักแม้วฟากนี้เยอะขนาดไหนเนาะก็ประมาณสิบกว่าลูกอ่ามาดูกันค่ะขึ้นมายืนบนสะพานแล้วเนาะด้านหลังก็มีโคราบี้ที่ปลูกด้วยน้ำเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บไปตำส้มตำกันนะอ่าฝั่งนี้ก็จะมีฟักแมวที่ติดลูกเนาะประมาณสิบลูกได้เออสิบลูกอ่าแม่ถือว่าไม่ดกเนาะเพราะว่าปกติเห็นคนอื่นเขาปลูกฟักแมวคือดกมาก อันนี้ก็คือพยายามช่วยเลาะใบช่วยอะไรแล้วก็คือติดลูกได้แค่นี้เพราะว่าผึ้งเขาไม่ค่อยเข้ามาในกรีนเฮาส์นั่นเองวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนแล้วแบบเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วก็ใบของเขาก็จะเริ่มสลดเนาะเพื่อนอ่าฟักแม้วหรือว่ามะระหวานของแม่เนาะปลูกด้วยน้ำกระบะปลูกเป็นดินเผามวลเบาไม่คิดว่าจะติดลูกให้อันนี้ก็คือเป็นการทดลองในปีแรกนั่นเองแล้วก็พืชผักที่ปลูกด้วยน้ำเนาะใบเขาจะงามมากๆทีนี้เนาะถ้าเราไม่ช่วยเลาะใบออกเอ่อเขาจะไม่ค่อยติดดอกเอ่อติดผลให้เนาะแล้วก็ปัญหาที่ปลูกในกรีนเฮาส์เนาะก็คือผึ้งเข้ามาในกรีนเฮาส์น้อยดอกก็จะร่วงเยอะนะอ่าอันนี้สังเกตเนาะใบน้องคือจะงามมาก อันนี้จะเป็นอะกะหล่ำปมหรือว่าโคราบี้นั่นเองเนาะหน้าที่ของแม่ก็คือช่วยเลาะใบใหญ่ๆออกไม่งั้นเขาจะไม่ติดเป็นปมเป็นหัวให้กระบะนี้ก็คือเป็นถาดโฟมรากลอยนั่นเองใบน้องแบบใหญ่มากเอาไปทำเมนูได้นะคือน้องก็ยังอ่อนๆอยู่ <laughs> ใหญ่จริงๆกระบะปลูกผักด้วยน้ำตรงนี้เนาะก็คือจะเป็นมินิอะควาโปนิกที่เป็นคลาสเรียนออนไลน์นั่นเองเนาะแม่ก็จะมีสอนดินเผามวลเบาอันนี้เพื่อนๆจะได้เห็นบ่อยๆเนาะแล้วก็กระบะนี้ก็คือจะเป็นไฮโดรโคโค่นะก็คือดินเผามวลเบาแล้วก็ผสมด้วยขุยมะพร้าวนั่นเองอีกกระบะหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำลึกเนาะถาดโฟมรากลอยน้ำลึกอันนั้นเพื่อนๆก็จะได้เห็นบ่อยเช่นกันเดี๋ยวเราจะมาเก็บมะเขือนะเอาไปตำส้มตำฟักแม้วเนาะมะเขือของแม่ไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะเพื่อน แต่ก็พอได้กินอยู่ ตรงนั้นก็คือจะเป็นมะเขือยาวเนาะ แล้วก็เราจะมาเก็บมะเขือนี้ อันนี้ยังอ่อนๆอยู่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จะมาเก็บสองลูกที่ด้านหลัง อ่า ลูกนี้ นี่ยังเล็กๆอยู่ แม่ชอบกินแบบอ่อนๆเนาะเพื่อน มะเขือเนี่ยเขาค่อนข้างจะแก่แล้วนะ เออ แม่ก็เลยเก็บออกให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักฟากนู้นกันต่อค่ะ มาฟากนี้กันต่อค่ะ เมื่อวานแม่ก็คือได้ปีนช่วยเลาะใบของฟักแม้วแล้วก็มะระออกเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่มอุ่นนิดๆ แต่ไม่รู้จะอุ่นถึงเมื่อไหร่ก็เลยเออเผื่อจะได้กินมะระต่อเนาะ แล้วก็อ่าให้ดูว่าเขาเริ่มโล่งได้ขนาดไหน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บเอ่อพริกอะตอนแรกกะจะเก็บออกทั้งหมดนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ คือ <laughs> ตอนนี้อากาศร้อนมากก็เลยจะเก็บแค่บางส่วนไปตำส้มตำฟักแม้วแค่นั้น เขาจะใหญ่สุดนะ ลูกแรกสุดของเราเลย แล้วก็เดี๋ยวแม่จะมาเก็บลูกนี้ด้วยเนาะ ลูกอื่นก็จะได้เริ่มโตนั่นเอง แล้วก็ค่อยมาเก็บพริก แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บมะระแหมอันนี้ก็คือจะเป็นมะระพันธุ์เขียวหยก ปีหน้าเอาใหม่เนาะ ปีหน้าแม่จะได้ plan ที่ทางให้มีแสงเข้านั่นเองเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเก็บยอดมะระไปกินกับส้มตำฟักแม้วด้วยเนาะ อันนี้จะเป็นลูกแรกแล้วก็ลูกใหญ่สุดที่ฟาร์มของเราในปีนี้นะคะ ไม่รู้ปีหน้าจะปลูกไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวแม่จะมาเก็บออกอีกลูกหนึ่งแล้วก็เราจะไปต่อกันที่น้องมะระ แล้วก็เก็บพริกเก็บมะเขือเทศแล้วก็ไปตำส้มตำกันไหมน้องก็จะใหญ่น้อยใหญ่กว่าอันนี้เยอะเหมือนกันเนาะ อ่านี่ค่ะมาเก็บลูกนี้กัน อุ้ยปีนขึ้นมาที่ใต้หลังคาก็จะร้อนเนาะ แล้วก็ยอดผักก็จะเริ่มสลดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวกลางคืนเขาก็จะฟื้น อ่า เดี๋ยวแม่จะมาเก็บฟักแม้วลูกนี้ให้เพื่อนดู ลูกนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ขอบอก ว้าว แม่เก็บมือเดียวนะ อ่า ได้แบบนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว อ่า ก็จะมีต้นพริกที่ยาวมาถึงหลังคา เห็นไหม ยอดมะระด้านหลังงามมากๆนะ รอดูว่าแม่จะได้เก็บออกไหม หรือว่าจะได้เก็บไป กินกับส้มตำวันนี้ไหม เพราะว่าร้อนมากเลยตอนนี้
มะระอันนี้ก็คือจะเป็นมะระจีนพันธุ์เขียวหยกเนาะ ปลูกด้วยน้ำก็คือไม่กลายเป็นขาวหยกนะปีนี้ แต่ว่า มะระปีนี้ไม่ดกเลย เพราะว่าน้องไม่เจอแสงแดดนั่นเอง เดี๋ยวปีหน้าแม่แก้ตัวใหม่เนาะ
แม่จะเพาะพริกช่วงนี้เพิ่มเนาะ ก็จะได้ทันกิน กินพริกดุมาก แล้วก็ช่วงไหนไม่มีพริกก็คือเอาต้องซื้อห้าง ซื้อห้างนี่คือแพง เนาะ คือไม่กี่เม็ดอ่ะ เออ ไม่กี่เม็ดก็คือเกือบสี่สิบบาท ประมาณ ห้าหก เม็ดอ่ะ เกือบสี่สิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าต้นพริกของ อ่าพี่ยานีเนาะ ปีที่สองของเขา ดกมาก อ่าพริกที่ปลูกด้วยน้ำเนาะ มีอายุอ่าแม่เคยเก็บไว้ประมาณสามปีเนาะเพื่อน อู้หล่น แม่เก็บเอาแค่นี้พอก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือเทศกันต่อค่ะ เป็นมะเขือเทศสีดานั่นเอง เนื้อของเขาจะเยอะเนาะ แม่แนะนำให้เพื่อนๆปลูกแล้วก็เขาค่อนข้างจะอยู่ได้นานเนาะ เวลาเราเก็บไปนะ ถ้าเขาไม่เจอโรคราเนาะ เราเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์นะ หรือการแปรรูปมะเขือเทศเนาะ เราสามารถแช่แข็งได้นะ อ่า แม่จะมาเก็บเนาะ อุ้ย อันนี้แม่เก็บจนจะหมดแล้วเนาะ คั่วไม่มาค่ะ เก็บแบบนี้คั่วไม่มา อ่ะแม่เก็บไปแค่นี้พอเนาะ เพราะว่าเราจะไปตำส้มตำนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดสดทำเมนูเห็ดทอดกรอบมาฝากเพื่อนๆ อ่ะไปกันเลยค่ะ เข้ามาในรถบ้านแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆบุกบ้านเห็ด เมื่อกี้อ่ะเพิ่งรีวิวบ้านเห็ดให้นักเรียนในคลาสเรียนสอนเพาะเห็ดไปแล้วก็ละอองหมอกนะ ควันหมอกยังตลบอบอวนอยู่เนาะ แล้วก็เห็ดช่วงนี้เยอะเลยนะ แล้วก็มัวแต่เลาะใบของมะระแล้วก็ฟักแม้ว ปรากฏว่าเห็ดเลยเวลาเก็บแล้วนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ไอหมอกเหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว อุ้ย <laughs> บอกว่าไอหมอกเหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว เปิดมานี่คือพุ่งใส่หน้าเลย เข้าไปด้านในกันค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องพ่นหมอกเขาก็ยังทำงานอยู่เนาะ แล้วก็แม่แง้ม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 แบบนี้ ช่วงนี้ก็จะเยอะได้แบบนี้ แล้วก็เลยเวลาเก็บแล้วในบางก้อนเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นก้อนใหม่หมดเลย แล้วก็อีกฟากโน้นก็จะเป็นล็อตสอง สาม สี่ คือรุ่นสี่น้องก็ยังมาให้อีกเนาะ โอ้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  ชุบ หลุดออกจากกัน แต่น้องยังโอให้อยู่นะ เออ อันนี้ก็ยังเป็นนางรมเทาเนาะ น้องยังมีความเต่งตึงอยู่นะคะ สวยงามมากๆ อ่า มาเก็บกัน โอ้ สวย อ่า คละกันไปนะคะ วันนี้ดู นางรมเทาก้อนนี้ก็งามเนาะแต่ว่าน่าจะเก็บช้าแต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนด้วยน้ำอาจจะไม่ถึงด้วยเช่นกันเนาะอ่าแม่มาเก็บเป็นช่อไปเลยนะคะ นี่เก็บง่ายๆแบบนี้เลยเพื่อนสวยงามมากๆก็จะเต็ม <laughs> กระจาดเราแล้วนะคะ <laughs> อ่ารุ่นสองแก้ตัวใหม่ <laughs> อ่าเก็บง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆอันนี้ก็จะเลยเวลาเก็บประมาณสองวันอะดู เออมัวแต่ทำอย่างอื่น <laughs> อ่าได้อีกนะคะ สวยงามมากๆเราจะยังไม่เก็บน้องนะคะอันนี้จะเป็นน้องออรินจินะออรินจิก็จะเป็นเห็ดที่แม่ชอบมากที่สุดที่นี้เนาะพอเรายังไม่ได้ย้ายลงกระถางนะน้องก็จะมีความปริได้แบบนี้นะคะ เนาะน้องจะชอบเอาความชื้นค่อนข้างเยอะเนาะออรินจิก้อนนางฟ้า <laughs> เลยเวลาเก็บ ม้วนจนไม่รู้จะม้วนยังไงแล้ว โอ้ คนปลูกนี่คือ <laughs> กินไม่ทัน กินผักตัวเองปลูกไม่ทัน เออไปรษณีย์เขาอ่าไม่มารับของเนาะ แม่ก็เลยต้องกินทุกอย่างที่ปลูกเองนะคะช่วงนี้ ดินางฟ้าจะบานแล้วก็ใหญ่มากๆอะดู แต่ยังกินได้เนาะ เอตระกูลนางรมนางฟ้าของแม่เนาะถ้าดูแลก้อนดีๆจะได้ สามถึงสี่ รุ่นด้วยกัน เวลาเก็บเห็ดออกก้อนจะเริ่มเบา บางคน <laughs> เอาไปทิ้งซะก่อนเนาะเออเรายังเก็บต่อได้เนาะเพราะว่าเพื่อนๆก็ทำก้อนไม่เป็นเนาะพยายามดูแลก้อนอันนี้ก็เลยเวลาเก็บนะ <laughs> อ่าอ่าอ่าเยอะนี่ได้เยอะขนาดนี้แล้วเออยังเก็บไม่หมดค่ะ เวลาเก็บแล้วนะแต่ว่าดอกมาเยอะน้องก็จะดอกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่มาเป็นกระจุกแบบนี้เลยนะคะสวยงามมากๆนี่ แบบนี้ค่ะ สีเหลืองใส่กระด้งไม่หมดเนาะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมแป้งแล้วก็ลงทอดเมนูเห็ดทอดกรอบกันเลยค่ะแค่ล้างน้องก็แตกหักแล้วอันนี้จะเป็นนางรมสีทองนางรมสีชมพูแล้วก็นางรมเทาเนาะ อ่ะเราจะมาฉีกง่ายๆเลยเนาะแม่ฉีกเอาแค่นี้พอนี่ คือทอดเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะของคุณแม่แต่ว่าแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันเนาะว่าชอบแบบไหนนะแม่ฉีกแบบนี้อ่าวันนี้จะไม่ได้ทอดทั้งหมดเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเยอะเลยนะเออ
อันนี้ดอกของเขาก็คือเริ่มไปแล้ว <laughs> สังเกตน้องหยิกๆแบบนี้เนาะ ค่อยๆแกะออกแบบนี้ แม่จะเอาเป็นชิ้นแบบนี้เลย เวลาทอดออกมาคือน้องก็จะสวยแล้วก็น่ากินด้วย เออ นี่แล้วแต่เรา แล้วแต่เราเลย <laughs> ว่าชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะ แม่เอาแบบนี้เลย เห็ดตระกูลนางรมนางฟ้าทำเมนูนี้ได้หมดเลย หรือจะลองเห็ด อย่างอื่นก็ได้เนาะ อ่ะ ถ้าดอกน้องใหญ่เกินแบบนี้เราก็ต้องมาช่วยฉีกเนาะ ช่วยฉีกเป็นชิ้นเล็ก อ่ะ เดี๋ยวแม่ ดึงน้องออกมาก่อนแบบนี้ เล็กๆแบบนี้ไม่ต้องช่วยฉีกก็ได้เนาะ เนี่ยอันเล็กๆแบบนี้ นี้เนื่องจากเขาหนาเนาะ เรามาช่วยฉีก แบบนี้ค่ะ แม่จะมาใช้มีดช่วยฉีกแบบนี้ค่ะ อ่า แบบนี้เลย มาดูแม่เตรียมแป้งอย่างง่ายเนาะ ใส่น้ำลงไป แป้งลงไปเนาะ แล้วก็มาคนๆแบบนี้ค่ะ มาดูความข้นเหลวของแป้ง ไม่เอาแค่นี้ ไม่มีอะไรมากเลยเนาะ แต่ว่าความอร่อยจะอยู่ที่แป้งแห้ง อ่ะ มาดูแม่ผสม แป้งแห้งว่าใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างเนาะ มาดูกันเนาะ ใส่แป้งลงไป ใช้วิธีกะเอาได้เลยเนาะเพื่อน อ่า นี่ก็คือจะเป็นแป้ง แห้งนะคะ ไม่ใส่เกลือไปประมาณไม่ถึงครึ่งช้อนชาเนาะ หรือเพื่อนๆจะใส่ครึ่งช้อนชาไปเลยก็ได้ แล้วแต่ปริมาณของแป้งนะ อันนี้ อ่า ใส่รสดีไปเนาะ ประมาณครึ่งช้อนชาไปเลย นี่ทำไมใช้วิธีกะเนาะ ครึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนชาหมดเลย อันนี้ <laughs> เป็นผงพริกไทยขาวป่นนะ เออ เป็นผงปาปริก้าเนาะ ขั้นตอนการปรุงรสตรงนี้คือแล้วแต่ชอบของเพื่อนได้เลยนะ ไม่ได้คั่วนะ ใช้วิธีกะเอาได้เลยชอบมากชอบน้อย ไปเลยเนาะ สามารถโรยเกลืออย่างเดียวก็อร่อยแล้วอ่ะ ความอร่อยเนาะเขาจะอยู่ที่แป้งแห้งเลยนะ อันนี้เป็นสูตรที่แบบไม่ต้องจิ้มอะไรแล้วก็อร่อย แต่ว่าถ้าใครเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มไก่หรืออะไรพวกนี้เนาะ ไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องปรุงโน่นนี่นั่นเหมือนแม่นะ อ่า เสร็จแล้วเราไปทอดกันเลยค่ะ เปิดไฟแล้วก็เทน้ำมันใส่ลงไปเนาะแล้วก็สูตรในวันนี้เป็นสูตรแป้งบางกรอบที่แมนแนะนำให้เพื่อนๆเนาะลองทำทานกันดูเลยแล้วก็เช็คน้ำมันก่อนเนาะว่าน้ำมันเริ่มร้อนแล้วหรือยังสำหรับแป้งเปียกเนาะเราไม่ได้เอาแป้งแบบข้นๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาชุบทำตามขั้นตอนนี้เลยเนาะเอาเห็ดลงในแป้งเปียกเสร็จแล้วก็คือชุบด้วยแป้งแห้งก่อนที่จะลงทอดแค่นั้นเลยแล้วก็ เห็ดเนาะเขาจะไม่มีความเคลือบแป้งหนาเนาะสูตรนี้เป็นสูตรที่แบบคิดค้นเองนะแม่เคยทำงานอยู่ร้านอาหารไทยเนาะประมาณเจ็ดปีแล้วก็ก็จะอยู่ที่แผนกทอด บางท่านอาจจะเรียกเป็นผู้ช่วยเชฟเพราะว่าวันไหนที่เชฟไม่อยู่ก็คือขึ้นผัดด้วยเช่นกันในบางร้านเนาะนี่เลยค่ะก็มาคลุกกับแป้งแห้งแบบนี้เนาะความแซ่บจะอยู่ที่แป้งแห้งเนาะทีนี้เวลาเราทำไปเนาะเดี๋ยวแป้งจะติดมือมือได้เนาะพยายามใช้ช้อนช่วยตักแป้งแห้ง แล้วก็เตรียมไว้ให้เยอะๆแบบนี้เลยแล้วก็เขย่าแป้งออกเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปลงทอดจะได้ไม่ติดมือเนาะเราล้างมือเป็นรอบๆไปเนาะถ้าน้ำมันร้อนได้ที่ก็จะสังเกตเสียงก็จะได้ประมาณนี้เนาะ สูตรเห็ดทอดงากรอบในวันนี้เนาะแป้งบางแล้วก็เขาจะมีความกรอบมากสังเกตนะแม่จะเก็บเห็ดไว้ <laughs> เป็นชิ้นใหญ่ๆเขาก็ยังจะกรอบให้แต่ว่าถ้าเราต้องการกินแบบชิ้นเล็กๆก็ฉีกเห็ดเป็นชิ้นเล็กๆก็อร่อยได้เหมือนกันเนาะแล้วก็เราจะทอดจนกระทั่งเสียงน้ำมันเริ่มสงบแล้วก็สังเกตสีด้วยเนาะเขาจะมีความสีเหลืองทองก็คือเป็นอันใช้ได้นะแม้ค่อยๆตักเขาขึ้นมาสังเกตเนาะแป้งเคลือบแบบบางมากๆนะสูตรนี้เพื่อนๆลองทำดูแล้วก็ความแซ่บจะอยู่ที่แป้งแห้งเนาะเราไม่ต้องไปจิ้มกับอะไรแล้วทอดเห็ดเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเตรียมฟักแม้วกันต่อเนาะฟักแม้วเอาเปลือกออกให้หมดแล้วก็เอาไปล้างเพราะว่าเขาจะมีความลื่นๆเนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ก็คือมาขูดแบบนี้แล้วก็ฟักแม้วถ้าเพื่อนๆเลือกได้เนาะลูกที่เขายังอ่อนๆอยู่เขาจะมีความกรอบแล้วก็อร่อยมากแล้วก็แกนของเขาจะคล้ายๆมะม่วงเลยแล้วก็นี่เลย <laughs> คืออร่อยมากเนาะกินแบบเอ่อเอาไปจิ้มกับน้ำพริกหรืออะไรก็ได้อ่าเดี๋ยวแม่จะมาผ่าแกนของเขาให้ดูเนาะอันนี้จะเป็นลูกที่ยังอ่อนอยู่เขาก็จะมีความอร่อยนะแนะนำเลยเนาะฟักแม้วที่เป็นลูกอ่อนแบบนี้เนาะเราไม่สามารถเก็บผลของเขาไว้แล้วก็เพื่อที่จะเอาไปปลูกได้เขาอ่อนเกินไปเนาะแล้วก็ ฟักแม้วลูกหนึ่งนะก็จะตำส้มตำได้ประมาณ สองถึงสาม รอบด้วยกัน เดี๋ยวแม่จะเก็บแกนไว้กินกับส้มตำฟักแม้วด้วยนี่เลยค่ะเนาะเพื่อนๆลองหาดูนะเวลาไปเลือกซื้อฟักแม้วเผื่อเจอลูกอ่อนก็จะมีความกรอบแล้วก็อร่อยมากเสร็จแล้วเรามาตำส้มตำกันเลยค่ะเทคนิคตำส้มตำให้อร่อยเนาะเราจะใส่ทั้งพริกแห้งแล้วก็พริกสดอันนี้คือแอบเห็นตามร้านที่แม่ค้าเขาทำเนาะแม่ตำใส่กระเทียมไปแล้วก็ใส่พริกแห้งพริกสดแล้วก็ใส่พืชผักตามที่ต้องการได้เลยก็จะมีมะเขือมะเขือเทศแล้วก็วันนี้ใส่แรดดิชไปด้วย ก็แม่มีใส่น้ำตาลเนาะตอนตำจะได้ละเอียดง่ายขึ้นแล้วก็ น้ำปลา น้ำปลาร้าขาดไม่ได้เนาะเสร็จแล้วมาคุเลคุเลเนาะแล้วก็ชิมเอารสตามชอบในขั้นตอนนี้ได้เลยเนาะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยใส่เส้นส้มตำนะฟักแม้วลูกหนึ่งเส้นจะได้เยอะมากเนาะตำส้มตำได้ประมาณสองถึงสามครั้งแม่จะแบ่งใส่แค่นั้นแล้วก็จะไม่ได้ตำแล้วก็จะมาคุเลคุเลก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ
น้ำลายไหล เอ่ออันนี้ยังกินไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวรอสูตรเนาะถ้าสำเร็จก็คือเพื่อนๆจะได้เห็นแหนมตุ้มเห็ดเจ แหนมตุ้มเนาะเออแหนมตุ้มเห็ดเจอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นเมนูอ่าเห็ดทอดกรอบเนาะเรียกเป็นอ่าเห็ดคลุกฝุ่นก็ได้นะเพื่อนๆลองทำดูสูตรนี้คือสูตรแป้งบางกรอบแล้วแบบอร่อยมาก แม่จะมาชิมให้ดู อืมวันนี้จะมากินคู่กับส้มตำฟักแม้ว หืมพี่ไมเคิลเลิกงานมาพอดี <laughs> กรอบจริงๆแป้งบางกรอบ อืม ฟักแม้ววันนี้โอเคมากๆเพราะว่าเป็นฟักแม้วอ่อน ครั้งที่แล้วคุณแม่กินก็คือเป็นฟักแม้วแก่แล้วแบบไม่อร่อยเลย อืมมา อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ยอดมะระของเรานะคะ ทุกอย่างเนาะปลูกเองเกือบทุกอย่าง <laughs> อ่ะมาชิมกันแล้วก็เดี๋ยวเรียกพี่ไมเคิลมาชิมดีกว่าเนาะ เวลาตำกินเนาะพริกแห้งกับพริกสดความอร่อยจะแตกต่างกันมาก อืม ยังมีความกรอบให้ อันนี้แกนของเขาอะถ้าอ่อนๆจะอร่อยมาก แล้วก็กินเป็นเอ่อผักเคียงก็ได้ อืม แต่ไม่ค่อยวันละไฟทำทุกคนสิเนี้ย เรามีห้องแชร์ร่วมกัน อืม ว้าว
Wow.
<laughs> It's a bit spicy.
Mhm.
You don't need to eat big bite. จะให้ป้อนเหรอพี่ไมเคิล Crunchy bit first.
Thank you. Mm.
Feel crunchy.
It's very good.
Mm. Ah. Eat with spicy.
Mm-hmm.
Chayote. Chayote.
Chayote.
Mm.
Mm.
Mm-mm.
<laughs>
ให้ชิมแค่นั้นแหละ เดี๋ยวทำกับข้าวให้เขา <laughs> เพิ่งเลิกงานมา เดี๋ยวให้พี่ไมเคิลชิมอันเนี้ย It's crunchy chayote bit. It's the middle one อะอืม
Oh, this one. Ah.
You try it. ให้พี่ไมเคิลกินเพราะว่ามันกรอบอร่อยมาก อยากแนะนำนะเผื่อเพื่อนๆหาซื้อลูกอ่อนได้ กรอบเนาะ crunchy
Mm.
เออ อร่อย แม่บ้านขอกินข้าวเช้าก่อน มืดแล้ว <laughs> มากินด้วยกันเนาะ อันนี้ยอดมะระของแม่ เดลิฟ
Mm-hmm.
เดี๋ยวช่วงปลายเดือนนี้น่าจะได้เห็นลูกมะระพันธุ์เขียวหยกเนาะ รอดูว่าจะติดให้สักกี่ลูกแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวหน้าหนาวก็จะมาแล้วอะฮะ You can finish you
Yeah.
or you want more crispy mushroom?
Ça va?
เดี๋ยวแม่กับพี่ไมเคิลเรามาจัดการต่อที่เหลือให้จบแล้วก็ขอไปเปิดพัดลมร้อนมาก เพราะว่าไม่อยากเปิดไปแล้วก็พูดไปเสียงมันจะแทรกเข้าไปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆเนาะพบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้า สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
เผ็ด